แม่แพ้วทำกินสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่แพ้วกับมาหาแนวอยู่แนวกินสู่พี่น้องกินมื้อนี้แม่แพ้วสิเฮ็ด อู๋ปลานิลสู่พี่น้องกิน อู๋ปลานิลแซ่บๆสู่พี่น้องเฮาก็มาเบิ่งว่าวัสดุอุปกรณ์ วัตถุดิบของเฮามันมีอีหยังแหน่มาเบิ่งกันค่ะพี่น้อง ปลานิล ผงชูรสน้ำปลาเกลือ ตะไคร้ หอมแดง น้ำปลาร้า พริกสด ข่าใบมะกรูดแล้วก็ผักอีตู วันนี้มาลงมือตำเครื่องกันเลยค่ะ เขาก็สิเอาตะไคร้ ตำตะไคร้ซะก่อน ตำตะไคร้ลงไป ใส่เกลือ บ่ต้องแหลกหลายเด้อจ้าพี่น้องบ่ต้องแหลกหลายใส่หอมแดง ตำ แล้วก็ใส่ข่า ตำ แล้วก็ใส่พริกสด จ้า ตำ โอเค ตำแล้วแล้ว แล้วปลามา ใส่หม้อ เครื่องที่เขาตำก็เอามาใส่ เขาก็สิปรุงเครื่องลงไปค่ะพี่น้อง อ่า ตะไคร้เขาก็ไปทุบพอบุบๆนี่แหละพี่น้อง อ่าทุบ สีได้จักหน่อยเพิ่มความหอม อืม ใส่ลูกโดดน้ำแน่ หักลงไป อืม ใบมะกรูด สีกสีกใบมะกรูดให้มันเพิ่มความหอมค่ะพี่น้อง อ่า ปรุงเครื่องด้วย ผงชูรสตามใจชอบ ใส่หลายน้อยหลายใส่หน่อยนัวหน่อยน้ำปลา ใส่ลงไป ขาดบ่ได้ก็คือน้ำปลาร้าเด้อจ้าน้ำปลาร้าแม่แพ้วปรุงเอง เสร็จแล้วผักอีตูมา อ่าใส่ลงไป อืม เดี๋ยวนะ เขาสิเติมน้ำในจักหน่อย น้อยเดียวอย่าสู้หลายเด้อพี่น้อง คลุกเข้าให้มันเข้ากันเด้อคนให้มันเข้ากัน อืม ยังบ่ทันได้ข้างหม้อเลยยังบ่ทันได้สุกเลยก็หอมเครื่องแล้วพี่น้องเอ้ย ปิดฝา ข้างใส่เตาบัดนี้พี่น้อง ซิมซิมซิม อืมนัวพอดีพี่น้องแซ่บ สุดยอด อ้าว อืม จะแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย อืม พุ่นน่ะ อืม แล้วละพี่น้อง อู๋ปลานิลฮ้อนๆเฮาก็จะไปเสิร์ฟคุณสามีเนาะค่ะไป ไปเสิร์ฟกันเป็นเด็กเสิร์ฟ มาแล้วจ้ามาแล้ว แน่นเน่มาแม่แม่ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาซ้อนให้ไปเอาซ้อนให้แป๊บหนึ่ง นะแซ่บขนาด ลองซิมมึงดู เป็นไงโอเคเนาะ
โอเค
โอเคเดี๋ยวไปเอาซ่อนให้ คุณสามี confirm บอกว่าโอเคแซ่บ
โอเคแซ่บ
กินข้าวเที่ยงพี่น้องมาด้วยจ้า แซ่บ แป๊บเดียวหนึ่ง สิเบิดจานละ แซ่บหลาย ปลานิลสุกไว้ อาสูตรนี้ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้แม่แพ้วขอลาไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าจะเฮ็ดแนวแซ่บๆสู่พี่น้องกินไปก่อนเด้อจ้าบ๊ายบาย